ทำนายความฝัน เลขนำโชค ฝันเห็นคนเลว ฝันเห็นคนฝันเห็นคนเลว คนไม่ดี กำลังทำความชั่ว ฝันเห็นคนเลวกำลังประพฤติ ประพฤติผิด ฝันเห็นคนเลวกำลังทำตัวไม่ดี ฝันเห็นคนเลวกำลังทำตัวไม่ดี ก่อบาปก่อเวร แปลว่าอะไร ท่านจะต้องระมัดระวังคนโกหก นักพูดปด ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ย มีเพศตรงข้าม คิดไม่ดี คิดไม่ซื่อ จะเข้ามาจีบคุณ ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ย จะมีคนที่มีลูกมีเมียแล้ว เข้ามาจีบคุณ คุณกำลังจะได้ของขวัญและจดหมายรัก ท่านกำลังจะได้ของขวัญและจดหมายรัก คุณจะต้องหลีกหนีปัญหาที่กำลังจะเข้ามา หากคุณแต่งงานแล้ว คุณมีดวงจะตั้งครรภ์ได้ลูกชายที่น่ารัก ช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงมาก และมีดวงจะได้ของขวัญของฝาก แต่คุณจะต้องระมัดระวังคนไม่ดีที่จะเข้ามาถึงตัวคุณ ช่วงนี้คุณน่ะใช้เงินเก่ง อาจจะทำให้ตัวเองมีปัญหาทางด้านการเงินตามมาได้นะคะ เลขนำโชค เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ